สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะครับ เห็นข้างหลังไหมครับสวนทุเรียนนะครับ นี่สวยงามนะครับ ชาวสวนทุเรียนต้องดูนะครับคลิปนี้ เป็นการติดกล้องสวนทุเรียนนะครับ มีไฟฟ้าแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ยสีน้องๆช่างนะครับ ช่างเด็กเทคนิคตราดนะครับ ติดกล้องกัน เพื่อดูความเคลื่อนไหวของสวนทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้ามาที่นี่ เพราะทุเรียนจะหายกันเยอะนะครับ ตอนนี้เริ่มติดดอกครับ อันนี้คือได้รับผลผลิตแล้วนะครับสวนทุเรียน อันนี้สังเกตมาอัปเดตนะครับ EP นี้ มารับจ็อบที่จังหวัดตราดนะครับ ติดกล้องสวนทุเรียนกันหลายสวนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า ติดกันแบบไหนนะครับ เป็นกล้องตัวนี้ครับ เป็นกล้องในร่มนะครับ นี่ครับ iMo Ranger 2 นะครับ ใส่ซิม Memory Card นะครับ ใส่ Memory Card ไม่ใช่ใส่ซิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดห้อยหัวแล้วให้หมุน ผ่านแอปดูออนไลน์ได้นะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็ใช้เราเตอร์ 4G นะครับ ซื้อซิมรายเดือน ของอินเทอร์เน็ตนะครับ AIS2 ใส่ได้หมดนะครับ จะมีช่องใส่ซิมตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ช่องใส่ซิม มีเสียบสายออกไปได้ มีปล่อย Wi-Fi จากตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไปเข้าตัวกล้องนะครับ เสียบสาย มีเสียบสายแลนนะครับ เข้าใช้คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่หน้าตากล้อง นี่ครับเราเตอร์ตัวนี้ครับ 4G ตัวนี้ครับ TP-Link นะครับ รับประกัน lifetime นะครับ รับประกันตลอดชีวิตเลยนะฮะ นี่ครับ จุดนี้จะเป็นติด2ตัวนะครับ ตรงฝั่งทางเข้า ด้านซ้ายและขวานะครับ วันนี้น้องทำงานกัน หนุ่มๆเทคนิคตานะครับ เอาไปชมสวนนะครับ สวยงามครับ ลูกค้าเก่านะมาซื้อ สวนทุเรียนไว้นะ ก็เลยติดกล้องกัน อันนี้เป็นบ้าน พักของคนสวนนะครับ หลายไร่มากนะครับตรงนี้นะครับ สวนทุเรียนไหนทำแล้วไม่ได้ผลนะครับ ผลไม่ขึ้นนะครับ ทำแล้วไม่คุ้ม ติดลูกน้อย ต้นโทรม ต้นตายเยอะอย่างเงี้ย ติดต่อได้นะครับ จะแนะนำทีมงานให้ อันนี้เป็นที่พักนะครับ เดี๋ยวจะติดตรงนี้อีกตัวนึง ตรงนี้นะครับสลับแผนดู ฝั่งนี้นะครับ ด้านข้าง เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหนึ่ง ในส่วนตัวที่กำลังติดก็จะมองทางด้านนี้นะครับ ลักษณะจะเป็น3ด้านนะครับ เป็นมุมฉาก เนี่ย โอเค เดี๋ยวไว้อัปเดตให้ชมกันนะครับ จะเกียรติไปทำอะไรที่ไหน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ช่างเกียรติมาภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดตราดนะครับ เดี๋ยวจะเลาะไปจันทบุรี ก็จะกลับไปติดโซลาร์เซลล์ที่สระบุรีต่อนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ตามติดชีวิตช่างเกียรตินะครับ โซลาร์เซลล์นครนายก ทักแชท add ไลน์กันได้นะครับ 0864642149 นะครับ อันนี้เรื่องสวนเรื่องทุเรียน ผมเองไม่มีความรู้นะครับ แต่มีทีมงานลูกค้าที่นี่มีความรู้ สามารถแนะนำได้นะครับ เรื่องสวนทุเรียนนะครับ จังหวัดจันทร์จังหวัดตราดนะครับ บริการนะครับ รอดูการทำงานของคนในสวน ป้องกันทุเรียนหายนะครับ ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้โซลาร์เซลล์ มีระบบแบตเตอรี่ เป็นไฮบริดได้นะครับ แล้วก็ ดูกล้องติดกล้องดูกล้องออนไลน์จากทั่วโลกนะครับ อยู่เมืองนอกก็ ดูสวนทุเรียนที่เมืองไทยได้นะครับ โอเค วันนี้เกียรติขอลาไปก่อน ขอจบกับภาพทุเรียนสวนสวยๆนะครับ โอเค จบคลิปนี้ติดกล้องวงจรปิดสวนทุเรียนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ